เดี๋ยววันนี้เราจะไป test สาย balance นะครับ ถัก8นะครับ ขนาด P3 จะมาโค่นชะโดยักษ์ลำปะทาวกับไตชัยนะครับ คลื่นลมแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องตามไปดูนะฮะสเปคสายนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สินค้ามีภาษีเสียภาษีนะครับถูกต้องตามกฎหมาย นี่นะ ตามไปดูชะโดยักษ์ลำปะทาว โอเค เดี๋ยวไปยัง เราเข้าห้องแล้วนะ
ข้างหน้า
จะออกงานลึกให้เราได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ย
ลมลม
ไม่ได้เรื่อง โอ้ย โชคดีไป เอาแล้วหลังหัวเดิมมาแล้วปุ๊บ อย่างนี้ โอ้โหมาเป็นต้น ตามไปตามไปไปยายล่าพิษเลยอ่ะ มา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แล้ว หลุดไปแล้ว
เอา
ไม่วัดเลยอ่ะ70 โล
วิ่งปื๊ดๆเลย
ไม่มันติดต้นไม้แล้วมันถึงไปเลย นั่นแหละ ติดต้นไม้เมื่อกี้ไม่ได้วัดด้วย เฮ้ย โอ้ไม่ติดอย่างนี้แหละเราเคลียร์แล้วก็กิน <laughs> เฮ้ยนะขึ้นละ โอ้โหเดี๋ยวดูนะอ๋อนี่ไง
เต็มเลย
ไม่ต้องเซ็งหรอกพาไป เร็ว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  แล้วตบอีกแล้ว
นะ
มันตื้นเลยนะ แล้วมันกินได้ไงวะ
มันชอบตื้น
เนี่ยเห็นนะดูเนี่ยเห็นได้ เห็นยัง
อืม
อยู่เมื่อกี้ก็ตบอยู่ นะเราไม่เอาตัวเล็ก เมื่อกี้แบบเหยื่อเราติดต้นไม้อยู่นะ กำลังดึงเนี่ยมันดึงพรวดสวนออกไปเลย หมดแรงแล้วนะปกติ เราไม่ตีมันก็ยึดพักเลยนะ
เอาสับอีกทีหนึ่ง
สับยังไง
เอาปั่นนะอย่างเดียว
มันผัดต้น
เอา
โอ้หลุดอีกอยู่ไหมวิ่งย้อนเฉย
อยู่ ย้อนกลับมันย้อนกลับเอาให้อยู่ไว้อัดเลยอัดอย่างเดียวโอ้ย
สับอีกที
หมุนเรือ
อ้าวอ้าวแล้ว งานเข้าอ่ะ ดึงถอยหลังไปถอยหลัง ติดข้างอ่ะดึงถอยหลังไป
ไออัดไว้ครับอัดไว้
อย่าพลาดอย่าพลาดวิดีโอถ่ายเยอะ <laughs> โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอานะ ไม่มังกรก็เสือมังกรหรอวะ
โอ้ระวังระวัง
เนี่ยนะ ไม่ต้องระวังตลอด ติดแล้วติดแล้ว โอ้เดี๋ยวหลุดแล้ว
ช่วยใจกัน เดี๋ยวเอาสวิงก่อน
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวผมบอกจุดไว้ดิ โอ้โดนเบ็ดมาแล้ว สวิงสวิงสวิง สวิงลุก ต้องรีบช้อนละ ต้องรีบช้อน
มา เอามาเลยเอามาเลย
เย้
โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ
เอาวะเรานี่ขายักษ์ตลอดเลยเว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวไว้ตรงนั้นนะไว้ตรงนั้นไว้ตรงนั้น
โอ้ หนักมากอยู่ครับ
เย้
เอาไว้ตรงกระติกไหมครับ
เย้เย้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเคลียร์สายก่อน เอาไว้ตรงเรา เอาไว้ตรงเรา
Big size
ดีอีกแล้ว อ้วนปักลักกักเจ๊
อ้วนตัน
เจ๊ เย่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 โอ้โหปลาเก่าปลาเก่าเห็นป่ะ เห็นเบ็ดป่ะ
รอยเบ็ดเก่า
โดนมานานแล้วด้วย
ไซส์13นั่นแหละตัวเนี้ยที่
ช่างเดี๋ยวช่างเดี๋ยวช่าง
เขาปล่อยนั่นแหละ
เฮ้ยเราบันทึกวิดีโออยู่เราเพิ่งคุย
สงสัย <laughs>
โอ้โหเสียหนังหมด
เหรอ
กินสองตัวเลยนะน่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปากไปเลยใช่ป่ะ มันเข้ามาโชว์ โอ้ตาเดี๋ยวเท่าเหรียญบาทเลยอ่ะ
หนัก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 
เดี๋ยวระวังชนกล้องหน่อยมา เดี๋ยวนะฮะ พยานมีนะครับ โอ้โห มี12อย่างต่ำ
ครับ
เดี๋ยวฟังเพื่อความปลอดภัยนะครับ เก็บเบ็ดก่อนดีกว่าครับ
ครีม
วันนี้ขั้นต่ำมี12นะเมื่อกี้ยกหลุดนะ ดูนะครับ ระเบิดฮะวันนี้ เราใช้ DT นะครับ เบ็ดหายไป1ตัวนะฮะ ดีคอยนะครับ สุดยอดนะครับเบ็ดผมบอกเลยผมใช้ดีคอยนะถ้าเบ็ดตัวอื่นตัวนี้ไม่เจอหน้าตา ปักลายแน่ รู้ว่าทางแล้ว เดี๋ยวก็ ขอยกดูก่อนนะครับกี่กิโล ถ่ายตรง gripper ยกขึ้นอีก นี่โอเค นี่นะครับ ก็ประมาณ23 24 ปอนด์ฮะประมาณ11-12 โล มีแน่นอนนี่นะ เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ เขาเรียกมังกร เดี๋ยวนะ
ไดโนเสาร์
อุ้ย
อือหือ
เอาข้างนี้ด้วย มันไม่ชอบข้างนู้น นี่นะ มังกรธรรมเท้านะ ดูนะครับ ใหญ่มาก บิ๊กแล้วฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมนะครับอันนี้ก็ เขาเรียกบิ๊กแห่งลำปะทาวนะฮะ ก็ ส่วนมากก็จะระเบิดนะฮะ ตัวนี้ได้ก็ลูกตื้อฮะของ
ไตชัย
สายชัยครับเฮ้ย เดี๋ยว คิดโมกัน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ถ่ายภาพนิ่งนะอย่าถ่ายวิดีโอนะ
ครับ
อันนี้ครับ
โอ้โหสวยมากเลยเนี่ย
บิ๊กเลยฮะ เดี๋ยว ถ่ายไปเรื่อยๆ10 20 30 5ถ่ายได้หมด ต้องให้เห็นหัวมันนะหัว นี่นะ วันนั้นถ่ายเสียปลานะ
อืม จะไปแล้วจะไปแล้วจะไปอยู่
ฮะ
ปล่อยได้เลย
ปล่อยได้เลย เย้
เย้
โอ้โห